โอ้โหก็ต่อจนครึ่งวันแล้วน่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube สวัสดีพี่น้องชาวหนังกลางแปลงแล้วก็สวัสดีแฟนเพจ Facebook ทางช่องวินัยสุทธินะครับผม
ไฟอยู่ให้สกอให้นี่อันนี้ นี่ไฟนี่แหละ
วันนี้นะครับ มาวัดบ้านยางนะคือวัดโพธิ์ทองนะครับ บ้านยาง ตำบลบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ในงานกฐินสามัคคีนะฮะ ทอดเสร็จแล้วนะครับ ตั้งแต่เมื่อเช้า วันนี้ก็มีมหรสพนะครับ มาสมโภชคืนนี้นะเป็นหน่วยหนังของ ทวีชัยโปรโมชั่นนะครับผม คราวนี้เวลา 15:53 น.นะครับ จะ 4 โมงนะครับผม วันนี้หน่วยของทวีชัยโปรโมชั่นนะครับ
เดี๋ยวฉัน
พลังเสียงลงไม่หมดนะครับ
แค่ไหนจะหนึ่งไฟ
อันนี้ก็มาลงมา
แค่ครึ่งวัน
6 แท่นนะ power ประดิษฐ์ 6 แท่น แล้วก็ ข้างบนก็จะเป็นส่วนของมาราธอน คิวซาวนะฮะ 6 แท่นข้างบนนะครับ พื้นที่บังคับครับวันนี้ พื้นที่บังคับ นี่ ตะลินนะฮะผม
สวัสดีครับมิตรรักแฟนภาพยนตร์ทุกคนทุกท่านนะฮะ
<laughs> เดาวะ <laughs> วันนี้ขึ้นจอเท่าไหร่กี่เม็ดดี
น่าจะ16เลยครับดูสถานที่เอาเองด้วยครับด้วยมัน
เอา16
ครับ ก็ข้างล่างมันเข้ามันเขาไอ้นี่เข้าอยู่ก็เราไม่กล้าทำมันนี่เขา
ขึ้นจอ16นะครับ จอลอยฟ้า
16แต่ก็
จอ
16แต่ก็ <laughs> อยากขี้เหร่เลย
จอลอยเนาะ
มันลอย
พื้นที่บังคับครับผม ตู้เบสอยู่ข้างหน้านะฮะ
ขออนุญาตทำงานแป๊บนึง
ทั้งสองข้างเอาวางข้างหน้าหมดนะครับ เสียงกลางนะครับ ขึ้นไม่หมดนะฮะข้างละ8ใบ ครับ พื้นที่แค่นี้นะครับผม ไม่ใหญ่ ก็ประมาณนี้นะครับผม เล็กนิดเดียวครับแคบฮะ วันนี้วันที่ 12 เดือนพฤศจิกายน 2566 นะครับ พรุ่งนี้ก็มีต่ออีกนะครับสำหรับทวีชัยโปรโมชั่นไปที่บ้านใหม่สามแวงฮะ ก็พบกันพรุ่งนี้นะครับอีกคืนหนึ่ง วันนี้ก็มาพบกันที่วัดโพธิ์ทองบ้านยางนะครับ พรุ่งนี้ไป อยู่ที่ บ้านใหม่นะครับสามแวง อำเภอห้วยราชนะ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ทีมงานติดตั้ง อุปกรณ์ยังไม่เสร็จนะครับ ระบบไฟเหลือระบบไฟฮะ 2 38 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 7 2 7 3 21 ตู้เบสก็ลงไม่หมดนะฮะ ข้างละ 21 ใบ 1 2 3 1 2 3 4 5 6 2 38 1 2 3 4 5 6 6 38 18 ใบนะ กลัวผิด <laughs> ต้องคิดเลข power ก็ 6 แท่นนะฮะ ข้างบนเสียงกลางคิวซาวนะครับผม4 channel 4 แท่น แล้วก็2 channel ข้างบนครับ 2 แท่นนะครับผม ตามนี้นะฮะ ติดตามชมนะครับ ระบบไฟระบบเสียงกันต่อนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ